นี่ดอก
มันนะ มันเนี่ยพี่น้องค่ะว้ายสองดอก
มันก็ดอกไงดีนะ
ดอกบักใหญ่ อุ้ยอุ้ยสามดอกอาภา
แฟมิลี่บ่เอิ้นคุณหนุ่ยมาแม่
แฟมิลี่ เอิ้นคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยก็ออกประสานทางบ้านคุณหนุ่ย นางเฮ็ดงานนำ โอ้ยอาภาเบิ่งเนี่ย
มันก็ดอกงามสิยาย
ขาบ่เป็นแต่อยู่น้ำเฮาล่ะค่ะ โอ้ยแมงวันโอ้ยแมงอันนี้เข้าปาก แมงวันพอนะ ดอกนึง
ยิงว่าคนว่าเก็บเห็ดแบบ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ย้ายป่ามาป่าใหม่แล้วจ้ากับอาภาคือเก้าค่ะ นี่ มาค่ะมา เจอกับ กันในป่าอีกแล้วพอแล้วพี่น้องค่ะพอแล้วมาเลยจ้ะมาเบิ้งเลยจ้ะน้องค่ะมันเริ่มขึ้นแล้วมันหนาว มันเลยเริ่มขึ้น นี่ค่ะ ลูมิลี่ค่ะ
เอา
ไป
สองดอก
สองดอกดิ
ใช่หรอบ่
ถ่ายแล้วจ้า
สาม
สามดอก
ถามว่าอาภาพามากินดอกน้อง อาภางอนเด้
ภาษาขจายพี่น้องเนี่ย
เบิ่งผู้เก็บ เบิ่งหุ่นผู้เก็บ
ปานค้นเก็บติเห็ดกับหุ่นนี่เพราะปันกันอีแม่ระวังไหนมาแม่ปานนี้ระวัง นี่ค่ะ ตุมุติมิ น้องสาวหล่าเซรามูนว่าเอามาผัดนี่เด้อยายสั่นว่า บ่คันอิ่มอยู่มื้อนั้นแกงให้นาง นางว่าแซ่บเลยบ่คันอิ่มอยู่นี่ค่ะ โอ้ย สบายสบายอีกแล้วมาสองคน โอ้ยกินต่อซะจุดจี้เอ้ย ฮะ นะคะ โอ้บางดอกนี่พี่น้องค่ะ
ดอกนั่น ไม่อยู่เลยจังได
เมื่อวานนี้เธอไม่เห็นเธอเดินตรงนี้นะ
ไม่รู้
แม่จะวึงมาทางหน้าตัว เก็บเห็ดกันส่วนเสียนกันมันไปว่าเป็นอุ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งเลยเบิ่งเลยค่ะ มันแม่นตะปุติปิเด้บ่เนี่ย มันแม่นอุลูอีลี่เสร็จละเห็นดอกนึงนี่แต่ว่างั้น นี่ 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 มันแม่นอุลูอีลี่ ดอก คันย่างเป็นแถวเป็นแนวมันจังเก็บดี มันจังบ่สับสน บินเลยเด้อเฮา สบายสบายพี่น้องเอ้ย เนาะข่อยเห็นแต่ดอกใหญ่ๆแล้วข่อยก็หนีโลดข่อยบ่ได้เบิ่ง เออ ข่อยเลี้ยวข่อยบ่ได้เลี้ยวเบิ่งข่อยก็ยังว่ามาเอาโอ้ยบ่แม่นเฮานี่ก็ยังบอกตัวว่ามาเอาเด้อสองดอกน้อยๆเขายังว่าอยู่ โมโกกมีกิ๊กจ้า โอ้ยเห็ดพึ่งเนยก็ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาหลายหลาย ปาดพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ อุตูอีตี โอ้ ว้าย มันอย่างมัน คุณลูกคิรี่อยู่เนี่ย นี่
นั่นสองดอกเอาเนี่ย งาม
โอเค
นี่นั่งเสียแล้วลงดอก
ว้า
แต่จังว่า
อึบ
นี่นั่งเสียมาเบิ่งดอกนี้
เดี๋ยวนางเดี๋ยว เดี๋ยวอีหลาเดี๋ยวอีเดี๋ยว อีกผู้ดีคนงาม มันเป็นอย่างที่ย้ายตาสีหัวเสียบแล้วพี่น้องค่ะกองก้นกุดจูดอยู่ ปาดสมาคือเจ้าของแถวบ้านเนี่ย สมาคือ
งามค่ะงามแน่พูด
คนเก็บแถวบ้านนี่ปา
เหรอ
ดเอาขึ้นมาจากบาทดู ขึ้นมานี่ใส่นั่นหน่อยจี <laughs> โอ้ยสะอ่อนพี่น้องค่ะสะอ่อน
ใหญ่ก็หนา
ขาเห็ด เมื่อวานนี่ก็ส่วนเสียนเสเดนฟ้งกันอยู่ ก็ยังมีได้หล่อตาอยู่พี่น้องเอ้ย แหน่พี่น้อง แหน่ เบิ่งดูเบิ่งดู อันนี้มันหอย โอละนอกระทอห้าง แล้ว นี่อันหนึ่ง นี่ค่ะ โถ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงเด้อจ้ะ
ดอก
มันนะ เนี่ยพี่น้องค่ะว้ายสองดอก
ดอกใหญ่ดี
ดอกบักใหญ่ อุ้ยอุ้ยสามดอกอาภา
แฟมิลี่บ่เอิ้นคุณหนุ่ยมาแบบนี้
แฟมิลี่ เอิ้นคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยก็ออกประสานทางบ้านคุณหนุ่ย นางเฮ็ดงานนำ โอ้ยอาภาเบิ่งเนี่ย
อุ๊ยก็ดอกงามสิยาย
ขาว่าเป็นแต่อยู่น้ำเฮาล่ะค่ะ อุ้ยแมงวันโอ้ยแมงอันนี้เข้าปาก แมงวันพอนะ ดอกนึง
ยิงลากตัวนอกเก็บเห็ดแบบนี้
ฮะ เออ อุ้ยปาดเฮ้ออันนี้ หญ้าใส่หัวเจ้าของคักหลายคอยนี่ เฮ้อหญ้าใส่หัวเจ้าของ อีกบึงเลย ไอ้ลัก เออมันเอาแบบ บ่แมงก็บ่เอาโอ้ย บ่แมงก็บ่เอาจะก็เว้าหยังบ่ผิด อันแมงคำเดียวมันก็บ่เอาเด้ เอาอันนี้กัน โอ้ย โอ้โหพาทางพุ่นอาพาว่า ทางนี้มันหยังโอ้ตายไม่ โอ้ตายขอโทษค่ะ ขอโทษจ้ะ โอ้ย ขาเนี่ยนี่ปัดโทปัดโท บักโมบักแตง ใส่นี่ใส่อาภา
นั่นดีนั่นน่ะยางงานน่ะโอ้โหลูกคันว่ามันเห็ดเปียก
ปั ด แม่นอยู่ โอ้เพเว่พะนะ พวกนี้นี่แหละก็สิคือทอดเห็ดป่านี่ ป่าใกล้บ้านป่าเราเองโอ้ยมีลูกสองพาเอ้ย <laughs> มีลูกตะอ้ออยู่นี่ <laughs> ขอถ่ายรูปลูกกันนะ <laughs> นี่ค่ะ Yes sir.
เสร็จละ เห็นแวบแวบ โอ้ตาย บ่เห็นติ บ่เห็นก็ดีกันล่ะ ไม่ใช่จุดจีมันกินหมดน่ะนะ จุดจีจอหมดแล้ว ป๊าด เบิ่งดอกนี่บ่นี่ เบิ่งดอกนี่ค่ะเบิ่งดอกนี่ เฮ้ยงามเลยพี่น้องค่ะ โอ้ยมันไง มันก็เป็นแต่สอนตะเนาะพี่น้องคันดึงออกขายยาวๆบวยจังสิ คุณดอกหนึ่ง สองดอกจ้าไม่ใช่ดอกเดียว พี่น้องค่ะ สะอ่อนไร ฮะ โอ้ยกินต่อซะเจ้าที่ได้ดอกใหญ่ๆให้จุดจี้กินต่อซะ ดันยาขึ้นมาบ่ได้วันนี้ดอกแตก คักหลาย เห็นบ่นี่ตุอุ ซ้ำเข้าห้องอบสาวนานล่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องค่ะ โอ้ย ฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ จุ่มเดียวซะมา โพดมาโพแท้ อู้ตายตาย ก่องาไหม เสร็จละ เดี๋ยวมาเห็นมูวูอยู่เนี่ย โอ้ยมูวูนี่เราไปละให้เราอยู่นี่แหละ ย่างกลับมานี่เกินที่อาภาพ่ได้มาพระพ่ได้มาอีหลี อาภาไก่เห็ด ใส่แว่นตามันสีตาเลย บ่เห็นหงเห็ด นี่ อาภาเอ้ยยางไก่เห็ดสีหาดอกหาดอก นางหังมักมิตรรุ่นนี่ อึบโอ้ยมึงเนี่ย โอ้โอ้ขอโทษค่ะ ไปก่อน นี่ค่ะ เห็ดมลูมิลิ ตุอุติ อีกดอกหนึ่งสองดอกสามดอก นี่ โอ้ยคุณดอกหนึ่งพยางไก่มา มันบังกันกับอันงาไม้เบิ่งเนี่ย มาทางพุ่นมันเลยบ่เห็น นี่ค่ะ นี่ งามให้งามเหิน นี่ค่ะ ฮะ เฮ้ย ฟินจนบินพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษเด้อค่ะ หัวหักคอล่อเลยเจ้าฟาราเด้อพี่บุญมีเอ้ย มันดึงออกยาก นี่ค่ะ เก็บให้หมดจ้า เก็บพวกเหมือดมันสิเนา <laughs> ไงพี่น้องค่ะ แต่มันเอาตามามันล้นตาแล้วนี่ เก็บข้าวเดียวสิเต็มถุงแล้วเบิ่งเลย อะไรนี่ โอ้โหจุดกี้กินแล้วหมุนแล้วให้เรากินอยู่นี่ซะ ยาย
มันก็สิแซ่บอยู่หั่นล่ะ
อู้ตาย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 เซ
แต่ว่านั่ง
มา
เบียดอันหมวกข้างใต้นี่
ดูสิ ดึงขึ้นมาดูนะ
บ่ได้เฒ่าดิพอด้
โอ
ี
พี่น้องงามเลยค่ะ
ขาว่ามันอิหยังขายาวจ้ะ
พอดีอาภาว่า ดอกนึง โอ้เห็ดเพียกกำลังขึ้น เห็ดเพียกขึ้นแล้วเห็ดเพียก อากาศเย็นเห็ดเพียกขึ้นแล้ว ตุมุติมีอาภาวะ ใช่ละ เดี๋ยวมาทางนี้บ้างกัน กินก็บ่กินบันไดได้ฮะพักกันบ้า ป้าเก็บ ก็จังสิผู้ใดสิบ่บ้าเนาะพี่น้องค่ะมือลู่มิลี่อยู่ ไม่บ้าก็ ผิดมนุษย์มานานแล้ว นี่ ตุมูติมี สบายสบาย เก็บแบบใจเย็นๆเลยพอตากฝนแต่ฮ้อนฮ้อน เอ้ย เพียเพีย ข่อยบ่บ้ามาเก็บข่อยก็เป็นบ้าท่านแล้ว เพราะว่า เห็ดมันเยอะ เนาะพี่น้องค่ะ แล้วป่านี่ก็ป่า ตัวเองเก็บมา12 ปีแล้วจ้า ไม่กล้าที่จะหยุดค่ะ นี่พี่น้องค่ะ เห็นดอกเห็ดแล้วก็ฟินแล้วค่ะ ผู้ใดสิไป อยากหยุดอยากย่อนเนาะ พูดนะ เฮ้ยขันแขวพี่น้องค่ะ เนี่ย โอ้ย ขาเจ้าคือยาวแท้ ขาถึงยาวถึงเลิกแท้ เนี่ย ฟินฟินวินวินเลยจ้ะ ดอกนึง เอา โอ้ย เที่ยวหลุดอยู่ได้ดอกนี่ปัด ยังดอกนั่น ดีนะแม่นนิ้วสั่นกะ ยังได้หมดอยู่ คือโบราณท่านว่าไว้ ใครมือยาวก็สาวได้สาวเอา นี่ค่ะ มื้อนี้สิย่างกินแซ่บๆเด้อพี่น้อง สิย่างแซ่บๆเลยมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เต็มถุงแล้ว มาหลายคน ก็ม่วนไปอีกแบบแต่ว่า สับสน มาหน่อยคนก็คอยไปคอยมาเนาะพี่น้อง มันก็เลยได้เก็บดี อีกแถวเดียวก็กลับแล้ว อีกแถวเดียวก็กลับแล้วสนุก หมดแล้ว เอาอีกแถวเดียวมันก็เหมือดป้าแล้วก็ย่างกลับทนตัวแม่
เอาอันป้าที่ว่าออกมาว่านเลยบาง
ป้าไหน อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ มันติดลมเพิ่นว่า อุ้ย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 ไปเหยียบ อันเฮ็ด ที่แม่นางเฮ็ด มาเก็บเห็ดก็เห็ดตัว เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เจ็บคอยเหยียบเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย แฟมไม่เรียนอีกแล้วถุงเห็ดคอยเสียอยู่ใจบุบันเนี่ย โอ้ย ฮะ อันไปเห็นสองดอกนึงแต่ว่าดอกใหญ่ๆเอาแต่ จัดฉากจักบาทกันสิถ่ายรูปงามๆมันกลุ่มเดียวเนาะพี่น้องค่ะ กลุ่มเดียวจ้ะ จะได้รูปมัน ไปค่ะพี่น้องค่ะถอนเลยจ้ะไปบ่คันถอนไม่ค่อยจากถ่ายรูปใส่กันซื่อๆ โอ้ยขาขา ขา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 เอา ขาขา อึบ เนี่ย
นี่อยู่กับตาหน้าแห่งหนักนี่
เอามา ผุ่นดอกนึงอยู่ตั้งหลังข้างตาตัวผุ่น
เออเดี๋ยวอย่าเข้า มันทันเฮ็ดบางเทื่อมันก็มองจากอีกมุมนึงบ่เห็นเด้
เอาปาดใส่ตานะ
บ่พ่อเรา
ไม่ใช่ สล้นมือน่ะนะฉันไม่มี
เออเดี๋ยวถือไปให้
นั่นดอกนึงอยู่ข้างหลังตัน
นี่เห็น
โอ้ยขอขาดซ้ำ สองดอก นะ อาพาตาเลยของ
ได้เป็นเพราะว่าโยนของได้บอกว่า
โยนค้อนกายบักม่วง อาพาว่า ฮะ เอากะสิย่างกลับมาเนาะมากะสิไปรถตัว มื้ออื่นจังไปเถาะ มื้ออื่นจังไปเถาะ หนัก ค่อยหนักพี่น้อง มื้อนี้ยายตาเก็บเห็ดบ่หมดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ ยายตาเก็บไม้โม่ยายตาหน้า โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เห็ดหลายหลายโพดโพบักโมบักแตง <laughs> มาลงขวางลงขวางกันที่บ้านนี่ <laughs> อาพามีแผนชั่วไล่ว่าสิเอา เห็ดเมาไปผัดให้ผัวกินน้ำมาดอกพี่น้อง ว่าสิบ่เอายังมามีต่อแต่แอะลัดหนาอยู่แหงยางแหงหลาย วางไหนก็ว่าหัน
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
<laughs> เห็ดไผเห็ดมันตาไผตามันแมันวะ
บ่เฮ็ดไผเฮ็ดมันมันก็เลยแนมบ่เห็นไง
โอ้เห็ดไผเห็ดมันเลยแนมบ่เห็นมันเนาะ
เออ
อาภาจ๋าฉันว่าไม่ใช่ดอกเดียวนะจ๊ะ
ก็นั่นล่ะมันมีดอกนึง
ฉันคิดว่ามีสองหลอกนะ
แต่ยังว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
<laughs>
อุ้ยยาขาเป็นไง ก็แล้วแต่ไผสิมาเห็นเนาะเฮ็ดเจ้าของก็ต้องหาเจ้าของตัว
โอ้ตายขอโทษค่ะ มึงเนี่ยค่ะ
กะนางว่ามันเจ้าของมันเนาะ
ยายตาเลยเห็นเป็นบ่
เออมันต้องหาเจ้าของมัน
ตู้ยอาภาดอกนี่ไหม
ฮะ
ดอกนี่ไหม
เออก็นั่นล่ะแต่ยังว่ามันต้องหาเจ้าของ
คอมตัวเอาดอกขายไงบ่แม่นตินี่
ไหน
นี่
อ๋อบ่ฮู้คือกัน
โอ้ขานี่บ่เป็นตาได้แล้วล่ะขาดอกมันหั่น
ไม่ใจขานี่น่าสิได้อยู่
เออขานี่น่าจะได้ แต่ว่าขานี่
นี่ก็คือเฮ็ดเจ้ามันต้องหาเจ้า
โอ้ยเต็มถุงแล้วพี่น้องค่ะเต็มถุงแล้ว สิบ่เอาก็เสียดายย่างก็สิออกไปหารถแล้วก็ยังมาพ้ออยู่ สะออนเฮ็ดหลาย นี่ดอกนึง โอ้ย เห็ดไผเห็ดมันคืออาภาไว้หลีละ โอ้ นางยางมาแล้วนางก็บ่เห็น ก็แสดงว่ามันเป็นเห็ดข่อยนางว่ะ ข่อยเลยเห็น โอ้ยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ยายตาสิกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไม่สบาย เดี๋ยวสิบ่ได้มาเก็บเห็ด เดี๋ยวสิบ่สบายคือปีที่แล้วเนาะพี่น้องค่ะ สิไอกระดกกระแดกมาอีกละ อาภาจักว่ายังดอกโอ้ย บ่ได้ยินหยังดอกมึงเอ้ย ฝนตก สะอ่อนพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะ เนี่ย ยังยางแหงพ่อจ้า ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอ ตุมุติมิจ้ะพี่น้องจ๋าเจอกับยายตา ค่ะ ตีลังกาอีกแล้วจ้า นี่ กลุ่มเดียวโอ้ย มาทางนี้กัน ให้มึงเจ้าเบิ้งอุ้มนี่กัน นี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ พาข่อยอยู่ทางใดบุ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะสิพาออกเมื่อแล้วค่ะ เอ้ย <laughs> สิพาออกเมียแล้วค่ะมาทางมาเจอด้าน พา เจ้ายางมานี่มื้อเช้านี่ เจ้าว่ามาฮอดนี่ มึงแน่พี่น้องค่ะมึงแน่มึงแน่ เห็ดข่อยคืออาพาวานล่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้มามีอย่างมาเห็ดหัวแล้วแหละ เห็ดข่อยคืออาพาวานล่ะอุ้ย ดีๆอยู่ค่ะขาไก่แก่นๆอยู่ โอ้ย เนาะ มันเว้นมือไม่ได้บึงเลย มันเว้นมือไม่ได้เลยป่า นี่ ป่าพี่น้องค่ะ พาออกเมียแล้วค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ นี่ เต็มถุงแล้ว พี่น้องค่ะพากลับแล้วค่ะ ฝนตกถึง ไม่ไหวแล้วหนักค่ะหนัก เจอกันคลิปหน้านะคะยายตาสิพากลับบ้าน พี่น้องค่ะ50 กิโลจ้า บายบายจุ๊บจุ๊บ